สวัสดีค่ะ MintIce Diary คลิปนี้นะคะ เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดระยองค่ะ มาที่พักที่ชื่อว่า Mirror Mirror Hotel นะคะ ที่นี่เป็น Pet Friendly ต้อนรับน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ ห้องพักก็จะเป็นแบบกระจกรอบด้านเลยนะคะ สามารถมองเห็นวิวทะเลได้จากในห้องพักเลยค่ะ ห้องพักที่นี่คือใหม่แล้วก็กว้างมากๆนะคะ แถมยังสะอาดด้วยค่ะ ขณะที่นี่รับสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่คือดูแลความสะอาดได้ดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ เด็กๆยังเดินสำรวจกันแบบมีความสุขมาก ดูวิ่งกันใหญ่เลย พาออกมาดูด้านหน้าห้องพักของเรานะคะ ก็จะเห็นวิวทะเลแบบนี้เลย โซนด้านหน้าก็คือจะเป็นโซนห้องที่แบบติดทะเลเลยนะคะ อันนี้คือเราจองไม่ทัน คือห้องพักเขาแบบเต็มจริงๆเลย อันนี้คือมาวันธรรมดานะคะ ราคาก็คือจะอยู่ที่สามใบเทาบวกๆนะคะ แต่ละห้องก็อาจจะราคาไม่เท่ากันนะคะ ก็ต้องลองเช็คกับทางโรงแรมอีกทีนะคะ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะมีค่าตัวของน้องๆนะคะ อย่างอันนี้ของน้องชิวาว่านะคะ ก็อยู่ที่ตัวละหกร้อยนะคะ ส่วนโซนนั้นนะคะ จะเป็นตรงวิวสระว่ายน้ำนะคะ ก็คือมองเห็นสระว่ายน้ำได้จากในห้องพักนะคะ แล้วก็เปิดออกมาก็คือโดดลงสระได้เลย
อ่าแม่มาแล้วมองไม่เห็นข้างในเลย
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ก็คือแดดยังแรงอยู่แต่ก็มีลมทะเลนะคะ หาดเขาแบบสวยมาก แล้วก็เงียบสงบมากๆเลยค่ะ คือเป็นส่วนตัวมากๆ
ร้องทำไมคะ ฮะตากลมไม่ชอบเหรอ ดูอ่างเปาติเนี่ย อ่างเปาชอบไหมคะ อ่างเปาชอบไหมคะ เออทะเลเหรอคะอ่างเปามาทะเลเหรอคะ เออมาทะเลเหรอคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องกระจก ที่อยู่ติดทะเลเลยนะคะ อืม แต่เอาจริงๆก็อยู่ด้านหลังก็ยังเห็นวิวทะเลอยู่นะ เปิดม่านมาก็ยังเห็นวิวทะเลอยู่ นี่เรากำลังจะเดินไปที่คาเฟ่ของที่พักนะคะ อ่าใช่ใช่ใช่ ที่คาเฟ่เขาก็จะมีทั้งอาหารคาวแล้วก็ของหวานนะคะ เครื่องดื่ม อันนี้เราก็จะมาสั่งเครื่องดื่มทานนะคะ อาหารที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะคะ ยิ่งโมโห โมโหหิวด้วย หิวข้าวด้วยออกัสบอกหิวข้าวด้วย น้องเป้า น้องเป้า เดินเบา ปล่อยเขา เปา มา เปาแม่ไปแล้วแล้ว
อันนี้ก็มาถ่ายบริเวณตรงสระว่ายน้ำนะคะ สระใหญ่สวยมาก คือห้องได้วิวนี้ก็คือแบบได้อีก feel นึงนะ ก็โอเคเลยนะ ถ้าแบบมีเด็กๆมาเด็กๆคงชอบน่าดูเลยค่ะ เรากำลังเดินไปทานอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้าที่นี่ก็เริ่มตอนแปดโมงเช้านะคะ
อุ้ย อุ้ยน่าสงสารอ่ะ
มันปอกคอด้วยนะ
น่าสงสารอ่ะ นอนชมวิวเหรอลูก อังเปานอนชมวิวเหรอคะ
และตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หาดแหลมเจริญนะคะ เรามาแวะทานข้าวกันก่อนกลับนะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ อยู่ที่ริมหาด
อะไรผัดซีอิ๊วเหรอ
มาม่าไม่มี ตอนแรกจะเอาสุกี้ให้ ฉันก็คิดไม่ทัน หอมหอม คอย คอยคอย คอย
ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ตอนนี้สองแสบก็คือสลบเรียบร้อยนะคะ อั่งเปาก็จะต้องอยู่ในอ้อมแขนของแม่ ส่วนเจ้าแสบอีกตัวหนึ่งออกัสก็จะต้องอยู่ในคาร์ซีทของเขานะคะ นี่นี่หมดฤทธิ์หมดฤทธิ์แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราค่ะ